ก็มีคนไข้หลายๆคนนะคะ รู้สึกกังวลใจนะคะ กับอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากที่ติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ ซึ่งอาการเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ หมอเจี๊ยบมีคำตอบมาให้ทุกคนวันนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ฟันโยกนะคะ อาจจะมีคนไข้หลายๆคนนะคะ จะเริ่มรู้สึกว่ามีอาการฟันโยกในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ติดเครื่องมือจัดฟันไป อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งฟันที่มีความผิดปกติมากกว่าเพื่อนนะคะ อย่างเช่น ฟันที่บิดเกนะคะ หรือว่าต่างระดับจากฟันซี่อื่นๆค่ะ สองนะคะ คืออาการปวดฟัน ซึ่งจะเป็นเรื่องปกติมาก เนื่องจากว่าการที่เราใส่แรงไปที่ตัวฟันจะก่อให้เกิดอาการอักเสบขึ้นเล็กๆนะคะอาการอักเสบเหล่านี้มีประโยชน์ก็คือจะสามารถทำให้ฟันเราเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนที่ได้ ซึ่งอาการอักเสบที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ร่างกายหลั่งสารเคมีที่ทำให้เราเกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งกระบวนการอักเสบนี้นะคะ มันไม่ได้เป็นกระบวนการที่เกิดจากการอักเสบจากเชื้อโรค หมอเจี๊ยบขอให้ทุกคนสบายใจได้นะคะ และอาการปวดต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นในประมาณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะ สามนะคะ คือการระคายเคืองเนื้อเยื่อในช่องปากนะคะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก เนื่องจากว่าเนื้อเยื่อในช่องปากของเราบอบบางมาก ดังนั้นการมีสิ่งแปลกปลอมนะคะ เข้าไปอยู่ในช่องปากเรา ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกระคายเคือง หรือว่าเกิดแผลร้อนในขึ้นได้ค่ะ วิธีการแก้ไขหมอเจี๊ยบก็จะให้คนไข้นะคะ ใช้ขี้ผึ้ง ซึ่งจะให้ทุกคนหลังจากติดเครื่องมือจัดฟันไปวันแรกนะคะ ใช้ขี้ผึ้งตัวนี้นะคะ ปั้นแปะไปบริเวณเครื่องมือที่เรารู้สึกว่าระคายเคือง หรือว่าเกิดแผลในช่องปาก ก็จะทำให้ความรู้สึกระคายเคืองต่างๆดีขึ้นได้ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคนไข้ที่น่ารักทุกคนนะคะ ใครมีอาการดังกล่าว สาม ข้อที่หมอจะพูดถึงนะคะ ก็อย่ากังวลใจนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มักจะเกิดได้กับทุกคนค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่เรารู้สึกไม่สบายใจนะคะ สามารถเข้าไปพบคุณหมอจัดฟันได้เพื่อตรวจอาการผิดปกติที่เรารู้สึกว่ามันนอกเหนือจากที่หมอเจี๊ยบพูดมาทั้งหมด สาม ข้อนะคะ